เรา ในนามแฟนเก่า ขอเพียงรู้ข่าวเท่านั้น ไม่ได้ครองแต่รักของมัน จึงขอส่งใจเป็นเงา วันนี้พี่มา ถ้าแฟนเครื่องฝากขอโทษ
ไม้เดียวพอไง
ขอถ่ายหน่อยได้ครับ
ยังหยิบให้ลูกโลด
อ่า
ก็เป็นหยังหรอกค่ะถ่ายได้ เป็นไม้ก็หยิบถ่ายได้เลยนะคะบ่เป็นหยังอายให้โลด
ครับ
จ้า
เลือกลายไหมครับ จะมีตัวการ์ตูนเฉยๆที่ต่างกัน
ขายทุกอย่างเลย
ร้อนเนี่ย ได้มันมีไฟหรือเปล่านะ ได้สิบบาทยี่สิบบาทนะคะ
ตัวกางเกงแม่เลย
อืม
เหมือนกางเกงแม่เลย
ไหน
เหมือนเสื้อเอ้ยไม่ใช่เหมือนเสื้อแม่เลย แม่เคยใส่เนี่ย
เอาน้องอยู่ไหน แม่เหรอ
พ่อกินไปเมื่อกี้ กำลังดีนะ
ข้าวจี่ร้อนๆค่ะสิบบาทจ้า
เธอเป็นแฟนฉัน
ถ้าบ่สบายยามแลงยี่สิบไปกินข้าวต้มยามเช้า
เบียร์วุ้นไหมจ้ามีโคมีเบียร์จ้า ทุกอย่างเลยจ้า โอ้ไหมคะเบียร์ไหมดูก่อนได้นะจ้า
เก่าหลายท่านในสื่อจำ เรื่องอะไร
โอ้
ไม่ถ่ายรูป
ถ่ายได้นะครับ
ภาพวาดปลายมีดค่ะหนึ่งเดียวในประเทศไทย
อันนี้ใช้มีดเลยไหมครับเนี่ย
ใช่ใช้มีดใช้มีดวาดใช่ค่ะถ้าไปดูย้อนหลังก็ได้ Got Talent Asia ช่องสามที่แกรมมี่ผมไม่แน่ใจที่แกรมมี่ที่ช่องสามอะไรเงี้ยมันมีรายการอยู่พิมพ์ไปเลยค่ะแต่ว่าเนี้ยผมก็อยากให้น้องๆเด็กๆเขาเขามาดูสดๆสีสีที่ใช้เป็นสีน้ำมันเนาะ ถ่ายได้นะถ่ายได้ถามได้นะผมเมื่อสิบปีที่แล้วนี่ผมไปยืนดูเขาทำผมไม่ได้มีความรู้เรื่องการวาดรูปเลยนะ แต่แต่ผมรู้สึกว่าเออผมอยากลองผิดลองถูกอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ฝึกเอานะ ประมาณนี้ครับ ทีนี้ภาพนี้เกี่ยวกับเรื่องหลักฮวงจุ้ยอาจจะไม่ได้ชอบนะพี่ผมเน้นการเงินกับธุรกิจถ้าพี่มีภาพคล้ายๆอย่างนี้ให้ติดขวามือของบ้าน ขวามือคือตำแหน่งมังกรเหมือนปตทมีเซเว่นอยู่ขวา
ได้ เอาเป็นไข่หวานหรือไข่เค็ม ไข่คู่ ทั้งหวานทั้งเค็ม เนาะ
แล้วแบ่งกินใช่ไหม
เออถ้วยเดียวพอ
เออ
ร้อน
มีเสียงด้วย
เสียงมันจะ